เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมทั้งหลาย สวัสดียามเช้าอรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดี เช้าวันที่3เดือนพฤษภาเป็นวันที่3ของการเดินทางธรรมยาตราเพื่อการศึกษา ซึ่งอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโญได้อธิษฐานธุดงควัตรนะบางข้อ <laughs> ต้องเรียกว่าบางข้อไม่ได้ทุกข้อนะ เพื่อจะเดินธรรมยาตราเพื่อการศึกษา จาก จังหวัดนครพนมโดยเริ่มต้นที่ วัดพระบรมธาตุพนมนะพระบรมธาตุพนม ได้กราบสักการะ พระบรมธาตุพนมเรียบร้อยอธิษฐานจิตแล้วก็เดินทางวันนี้เป็นวันที่3เนาะ เป้าหมายก็คือจะเดินทางไปยัง จังหวัดเชียงใหม่ ถึง เป้าหมายที่วัดพระธาตุดอยสุเทพจะได้ไปกราบพระธาตุดอยสุเทพ สัก ในเช้าของวันใดวันหนึ่งที่เดินทางไปถึง จากการเดินทางมา2 วันเนาะญาติโยมทั้งหลายผ่านมา2 วัน วันแรกหาที่พัก ที่เป็นสุสานที่เป็นป่าช้าไม่ได้เนื่องจากว่า บริเวณนั้นไม่มีนะได้ไปพักที่กระต๊อบแห่งหนึ่ง นะริมน้ำโขงบรรยากาศดีแต่อากาศร้อนมาก <laughs> กลางคืน เมื่อวานนะได้เจอที่พักที่เป็นที่สัปปายะนะ2 แห่ง แห่งที่1เวลา 15 นาฬิกาได้แวะ ที่ป่าช้าแห่งหนึ่งบ้านดงขวางนะไปจัดรายการที่ป่าช้า ดงขวางที่แรกก็จะพักที่นั่นละแต่ว่าเวลามันยังมีอยู่อีก2 ชั่วโมงที่จะเดิน ก็เลยเดินต่อมา มาถึง จนมาถึงหมู่บ้าน ชะงมนะหมู่บ้านชะงม แห่งนี้ โดยที่ มีญาติโยมเขาใส่บาตร ตอนที่อาตมาพักอยู่ข้างทางก็ถามเขาว่าแถวนี้ มีป่าช้ามีสุสาน มีป่าช้าป่าชุมชนไหมเขาบอกว่ามีแล้วก็เขาก็พามา ก็คือสถานที่แห่งนี้ ได้อาศัยพักพิงอิงอุ่นในค่ำคืนที่ผ่านมา ก็เป็น ป่าช้า ที่เหมือนกับทางภาคเหนือของเราเนาะอยู่ห่างจากอยู่นอกชุมชน แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากวัดเท่าไหร่ ก็คือ ตรงข้ามกับ ฝั่งถนนเนาะกับวัด ห่างออกมาสัก200 เมตร มีศาลา มีอาคารอเนกประสงค์ เวลาทำกิจกรรมมีโต๊ะหมู่บูชา มีศาลาที่กว้างอยู่เนาะ กว้างอยู่ ศาลาและห้องน้ำนะ น้ำดื่มก็มีญาติโยม แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกจะเป็นพัดลม เป็นไฟฟ้า ที่นี่ไม่ได้ล็อกไว้ ไม่ได้ปิดไว้นะ สามารถใช้ได้ โอ้ กลางคืนสงบเงียบมากนะ ไม่มีอะไรรบกวนเลย ไม่มีเสียงอะไรรบกวน ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชนทุกท่านทุกคนที่รักษาผืนป่าที่สาธารณประโยชน์แห่งนี้ไว้ เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของทางหมู่บ้านทางชุมชน แล้วก็ยังเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ เป็นที่พักที่อาศัยของพระสงฆ์ พระธุดงค์ที่เดินทางผ่านมาตรงนี้นะ ก็เป็นรีสอร์ทอย่างดีสำหรับพระธุดงค์ ไม่มีผู้นำหมู่บ้านมาสอบถามอะไรแต่อย่างใดเนาะ แต่ก็แจ้งกับคนที่นำส่งแล้วว่า ถ้ายังไงไปบอกผู้นำหมู่บ้านด้วยว่ามีพระมาพักที่สุสานของเราหนึ่งรูปนะ แต่ก็ไม่มีใครมาดู มาสอบถามอะไร ไม้ไผ่สวย น่าจะใช้ประโยชน์ได้ดี ไม้ไผ่เขาปลูกไว้เป็นป่าไผ่เล็กๆเนาะ ทางเข้า ขอบคุณอนุโมทนาบุญ ขอให้เทวดาที่ปกปักรักษายังสุสานป่าช้าแห่งนี้ ท่านทั้งหลายมีอยู่ในทิพย์สมบัติ ในทิพย์สมบัติให้ยั่งยืน แล้วก็สัมภเวสีต่างๆ ที่อาศัยอยู่ที่นี่ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเขตเจ้าแดน ขอให้ได้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าที่อาตมาภาพได้เดินธุดงค์ธรรมยาตราในครั้งนี้ด้วย ให้ท่านทั้งหลายที่ประสบความทุกข์ยากลำบากอยู่นะ ในภพภูมิของท่านให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากนั้นโดยเร็วโดยพลัน ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้อุปัฏฐากอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ตลอดไปนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเน้อ พ่อย่าแม่ยายทั้งหลาย พ่อย่าแม่ยายทั้งหลาย ได้มาอาศัยนอนพักหนึ่งคืน โอ้ บรรยากาศที่นี่ดีมาก สงบเงียบ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่ดี มีโอกาสมาทางนี้จะแวะมาใหม่เน้อ ขอบคุณ ขอบคุณ ที่สุสานที่ป่าช้าเขาก็ ไว้เก็บโกฐกระดูกเนาะทำดีนะโกฐกระดูก ทำใหญ่ๆกันทั้งนั้น พ่อทะสมตัว แม่พรหมมาสมตัว มรณะ26 มีนา 2552 มรณะ30 มกราคม 2561 อายุ82อายุ89เอาเป็นของครอบครัวเลยเนาะ อยู่ด้วยกัน เอาละขอบคุณจะได้เดินทางต่อ วัดอยู่ใกล้ๆโอ้พระธาตุสวย พระธาตุใหญ่โตมาก วัดปทุมมาราม บ้านช่างงม <coughs> หมู่ 5บ้านช่างงมหมู่ 5เข้าด้านนี้ก็ได้ ได้ยินเสียงเคาะระฆังพระไปบิณฑบาตแล้วเนาะเพราะเราเป็นพระนวกะนะครับ เป็นพระ <coughs> เป็นพระเขาเรียกว่าเป็นพระ <coughs> เป็นพระจร ต้องออกทีหลัง ต้องออกทีหลังเจ้าของถิ่น เจ้าของพื้นที่ถึงจะถูกต้อง ถ้าออกก่อนเดี๋ยวเหมือนกับแซงเขาเนาะ นี่เป็น ความสงบเงียบในหมู่บ้านในชุมชน บ้านชะงม แห่งนี้ ก็จะได้เดินทางต่อไป วันนี้ น่าจะผ่านอำเภอเมืองเนาะ อำเภอเมือง นครพนม ก็จะเดินทางไปทางหนองคายอุดรธานีแต่น่าจะผ่านสุกลก่อนนะอาตมายังไม่ได้ดู ว่าเส้นทางตรงนี้จะผ่านตรงไหนตรงไหนไปยัง เดี๋ยวนั่งฉันข้าวค่อยเช็ค ตอนนี้เวลา 6 นาฬิกา 6 นาฬิกา 6 นาฬิกา สวัสดีครับ เดินผ่านเฉยๆครับ เดินผ่านเฉยๆครับ สวัสดีครับ บรรยากาศสงบเงียบของชนบทเนาะ ชนบททางภาคอีสาน อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม อำเภอเมือง นี้เป็นที่เขตอำเภอเมือง พระอาทิตย์วันนี้ก็ ดูจะแผ่รัศมี อำมหิตอีกวันหนึ่ง เช้าๆลูกเล็กๆแดงๆนี้ยังร้อนละญาติโยม วันนี้อากาศน่าจะเหมือนเดิมยังร้อนเหมือนเดิมเนาะ ไม่เป็นไร ก็พอเดินได้พอไปได้ ให้โยมทั้งหลาย สาธุครับ ตรงนี้ออกถนนหลวงเนาะ
ครับไปนี่แล้วเลี้ยวขวาครับ
สาธุครับ
ครับผม
โอ้ต้นไม้สวย ผัก ผลไม้ <coughs> เข้ามานอนอย่างนี้มันห่างจากถนนใหญ่หน่อย ซึ่งได้เรื่องของความเงียบความสงบเวลาจัดรายการแล้วก็ ทำปฏิบัติเนาะ นั่งกรรมฐาน เดิน จงกรมเงียบดี แต่ถ้าเป็น ใกล้ๆถนนก็เสียงดังธรรมดา <coughs> กระต๊อบน่ารัก กระต๊อบ วัดปทุมธรรมาราม วัดปทุมธรรมาราม ปทุมแปลว่าดอกบัว ธรรมะกับอารามบวกกัน ที่สงบด้วยธรรม มีดอกบัวเยอะ บ้านชะงม หมู่ 5 ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เอาละ ญาติโยมทั้งหลายเนาะ ได้พามาชม ได้พามาชม บ้านเมืองของพี่น้องชาวอีสานจังหวัดนครพนม ในเวลาเช้าๆ เรียบร้อยละ ก็จะเดินธุดงค์เดินบิณฑบาตไปเรื่อยๆ บรรยากาศทางนี้ใช้จักรยานเยอะอยู่ มีคนใช้จักรยาน เมื่อวานเห็นเยอะอยู่ สาธุ